First Job อย่างเราอยากได้โทรศัพท์มือถือสักเครื่อง แต่ไม่มีสินเชื่อ ไม่มีบัตรเครดิต แล้วที่สำคัญเงินสดที่มีก็ไม่พอจ่ายอีกด้วย <sighs> เฮ้ยยืมโทรศัพท์หน่อยดี จะเปิดเพลง
นานปะล่ะ
แป๊บเดียวเอามาเหอะ โอ้โห โทรศัพท์นี่ผ่านสมรภูมิรบมาเลย เปลี่ยนไหมอะจอแตกขนาดเนี้ย
แกฉันก็อยากจะเปลี่ยนอยู่หรอกนะ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงิน
เออ
ไม่มีสินเชื่อ หรือไม่มีบัตรเครดิตอะไรให้ฉันเลย คือฉันยังเรียนอยู่
อืม
ฉันจะไปหามาจากไหนล่ะ
แล้วถ้ามีสินเชื่อที่สามารถผ่อนโทรศัพท์มือถือได้โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว สนใจปะ
กู้นอกระบบเหรอ
ไม่ใช่ มีจริงๆ อนุมัติเร็วด้วย ดอกเบี้ยไม่แพงค่ะ เริ่มต้น ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถามจริง
ถามจริง ตอบจริง
ต้องยื่นเอกสารนานปะ
เอกสารอะไรคะสาว ทุกวันนี้เขาไม่ไปยื่นเอกสารกันแล้วค่ะ เขาลงทะเบียนออนไลน์กันเนาะ
เพราะฉันขี้เกียจมาก
อ่ามานี่ SAMSUNG Finance+ อนุมัติไวภายใน สาม นาที ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติปุ๊บ รับส่วนลดดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถผ่อนโทรศัพท์มือถือ Samsung ได้ทุกรุ่น โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องเดินทางก็สามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ ความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เขามีข้อเสนอพิเศษอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟรีบริการดูแลหน้าจอแตก ฟรีประกันเครื่องนานสูงสุดถึง สอง ปี ฟรีคุ้มครองประกันชีวิตและอุบัติเหตุกรณีที่เสียชีวิตและเกิดอุบัติเหตุ และมีวงเงินในการรักษาให้อีกด้วยค่ะ